สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมนายแสงเจ้าชายซาดิสครับ นี่นะ ก็จะเป็นคลิปพิเศษ ก็คือวันที่ สิบหก ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย มันคือวันเกิดของผมเองก็เลยอยากจะฉลองวันเกิด แบบของผมเองนะ ผมก็เลยจะมาซื้อเค้ก วันเกิดสำหรับตัวเองในวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เพราะว่าเราอยู่กันที่ตลาดนัดสีสุขครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าไปข้างในตลาดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อเค้กแล้วกันว่าที่ตลาดนัด แห่งนี้จะมีเค้กหรือไม่ ธรรมดาก็คือผมมาที่นี่บ่อยนะ ก็คือทุกเย็นผมก็จะมาซื้อของกินมาแล้วกลับบ้านทุกวัน แต่คราวนี้ผมจะมาดูครับว่าที่มีอะไรอยู่บ้าง บรรยากาศตอนนี้คนก็เยอะนะ เพราะว่า วันนี้มันเป็นวันเสาร์ไง ก็เลยออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากเลย มันก็พอๆกับ งานเทศกาลเลยนะ แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่ไง เดี๋ยวเราจะมาเดินหาเค้กกันเรื่อยๆ โอ้ เห็นโรตีสายไหมไหม ที่ลิซ่าเขาโปรโมทอะ รู้สึกน่าสนใจนะ เดี๋ยวเราลองซื้อดีกว่านะ นี่ ผมซื้อมาแล้วสามชุด เห็นว่าลิซ่าเขาโปรโมทนะ เราก็อยากจะตามกระแสหน่อย อีกอย่างนะ นี่ก็ลูกชุบอีกแล้ว ลูกชุบตอนนี้ก็ฮิตเหมือนกัน ตอนนี้เราหาเค้กของเราก่อนดีกว่า ว่าจะมีหรือไม่ ทุกคนครับ เห็นไหมครับ เสื้อขยี้ใบ เหมือน อี พี ที่แล้ว ที่ผมนั้นกำลังสังเกต ผมก็ยังเห็นมีอยู่ และนี่ไงครับ เสื้อขยี้ใบ สีขาว ผมจะลองดูซิว่าเสื้อขยี้ใบมันจะมีอัตราสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะเจอ ผมเชื่อว่ามันอาจจะมีสัก สิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของที่นี่อาจจะมีเสื้อพลังใบอยู่แถวนี้ และก็ไม่ต้องพูดครับ ตรงข้างหน้านั้นก็ มีเหมือนกัน เจ๊เดินไปด้านซ้ายแล้ว ก็ใส่เสื้อพลังใบเช่นกัน แล้วก็เจ๊คนเสื้อน้ำเงินก็ใส่ชุดพลังใบเหมือนกัน แต่ ทำให้ผมรู้สึกว่า เอ้ย น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวจะลองซื้อเสื้อพลังใบมาใส่ ดีกว่านะ ทุกคนครับ เค้กไม่ได้ขายครับที่นี่เร็วนิดหน่อยอะนะ กับการมาในครั้งนี้ เราจะลองไปที่อื่นกันบ้างครับ ว่าที่ไหนจะมีเค้กให้เราซื้อได้ครับ ไป เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เค้กหนองพงนกนะ เรามาอยู่ที่ทุ่งบัวก็คือแถวบ้านของผมเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อเค้กแล้วกันว่ามีอะไร เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อเค้กเรียบร้อยแล้วนะ เราจะกลับบ้านกัน ตอนนี้ผมก็ซื้อมาก็มีโรตีสายไหมก็ซื้อมากินเล่นๆนะ เพื่อจะได้เป็นตามกระแสครับ ตามกระแสน้องลิซ่านะกันนะครับ ส่วนเค้กนี่ก็คือวันเกิดของผมเอง เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านกันดีกว่าครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดวันเกิดสไตล์ตัวผมคนเดียวครับ คือไม่มีใครมาร่วมงานอะไรกับผมหรอก เพราะว่าบางทีนะ ความสงบมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ก็รู้สึกว่าจัดไปพร้อมๆกับทุกคนที่เข้ามาดูกันเลยดีกว่า ก็อยากจะรู้ว่า จะได้มีสักขีพยานพร้อมกันนะ ว่าคุณได้มาดูวันเกิดของผมเอง ทั้งที่ผมนั้นก็จัดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นี่ได้เค้กแล้ว เดี๋ยวเราปักเทียนประมาณหกเล่มแล้วกัน เพราะว่าผมชอบเลขหกนะ เดี๋ยวเราจะปักกันเลย ความจริงก็คือที่ผมไปนั้นก็คือเขาจะให้สลักชื่อครับ แต่ผมรู้สึกว่าชื่อคงจะไม่สามารถที่จะแปะอะไรที่มันดูโดดเด่นได้ ผมรู้สึก เฮ้ย ทำไมเราไม่แปะชื่อตั้งแต่แรกวะ แซงซาดิสมันเผื่อจะเท่อะนะ แต่แน่นอนครับ เอามาแล้วอะเนาะ แบบนี้ก็ดูเท่อยู่ ปักหกเล่ม เรียบร้อยแล้ว ความจริงคุณคงคิดว่าจะต้องปักไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม แต่ผมขอปักตรงกลางแล้วกัน ปักแค่หกเล่มพอ เพราะผมชอบเลขหกเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เดี๋ยวผมขออธิษฐานนะครับ ได้สองสามเอ็กแม็กโก Happy birthday to you ขอเป่าเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย สำหรับวันนี้ ก็ได้ เป่าอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันเกิดปีนี้ผมขอให้ มีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ อย่างที่คิด ก็ถือว่าจบคลิปสำหรับวันเกิดในปีนี้นะ ทุกคนอาจจะมองว่าผมนั้นทำคลิป ดูบ้าๆบองๆกับการจัดงานวันเกิดเพียงคนเดียว แน่นอนครับ ช่วงเวลาวัยแล้วก็เวลาที่ผ่านไปอะ พรรคพวกผมก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วอะ จนเวลาผ่านไปก็ ผมก็อยู่ตัวคนเดียวอยู่แล้ว ผมอยู่จนชินแล้วครับ กับการที่จะ ทำอะไร โดยตัวคนเดียว จนมาตอนนี้ผมก็จัดวันเกิด ก็จัดคนเดียว ผมไม่ได้น้อยใจอะไรที่น้องสาวกับน้องชายผมได้จัดกันพร้อมหน้าพร้อมตา ส่วนผมได้จัดเพียงคนเดียว ผมไม่ได้รู้สึกอันนั้นอีกต่อไปแล้ว ก็คือผมอยู่คนเดียวจนชิน แล้วก็จัดงานวันเกิดแบบนี้ถ่ายคลิป เหมือนปีที่แล้วผมก็ถ่ายอยู่กับหมากับแมว ผมก็ยังทำได้ ถ้าเอาจริงๆผมจะชวนพวกโจซินโดมหรือปิวสายควันมาก็มาได้นะ แต่ผมต้องการที่จะทำคลิปให้มันกระชับให้มันจบๆไป แน่นอนครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะเที่ยวไปงานเทศกาลฉลองวันเกิด เหมือนเดิม ก็ถือว่าวันเกิดปีนี้ผมก็อายุ ยี่สิบเก้า แล้ว อีกปีหนึ่งผมก็เข้าสู่เลขสามแล้ว ปีนี้ถือว่าผม เป็นปีสุดท้ายแล้วอะสำหรับช่วงเกียนของผมอะสำหรับเลขสองอะ มันแป๊บเดียวเนอะกับเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ผมยังเด็กจนจนถึงตอนเนี้ย ผมเลยรู้สึกว่า เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆ ผมแก่ขึ้นอีกปีแล้ว ผมเข้าสู่เลขสามผมก็รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นคุณลุงแล้วนะ ครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้กับงานวันเกิด แน่นอนล่ะ ผมก็ต้องแบ่งให้กับน้องบูมอยู่แล้ว ผมคงไม่ได้กินคนเดียวหมดหรอก เพราะผมคงจะจุกตาย และแน่นอนผมก็มี สายไหมอีก ผมจะกินตามที่ลิซ่าพิงกินอีก อ่ะ ก็ถือว่าคลิปนี้สั้นๆง่ายๆ จบกันไป ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกันทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ตามด้วยกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมาครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อาจจะไปงานเทศกาลหรืออาจจะมีสตอรี่ต่างๆ ไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ ส่วนเสื้อพลังใบอ่ะ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ได้เลย ฝากติดตามเลย ภาคต่อไปจะเป็นภาคจบ